ไม่ลงข้างล่างนะลงท่อเออ
ยันเสมอแล้วครับ เราเช็คน้ำกัน เช็คทรายก็ พอได้ครับพอได้ แต่ไม่ถึงว่าสวยจ๋า จะได้ตรงเม็ดใหญ่แต่ แต่ไม่ได้สีเขียว ต้องรอดูน้ำครับน่าจะโอเคอยู่ น่าจะเพียงพอ
น่าจะโอเคนะ
น่าน่าจะโอเค
ก็ยังไม่ออก
ทรายเม็ดใหญ่แต่มันถ้าสวยๆมันเป็นยังไงนะลุงมันสีอะไรนะสีเขียวเหรอ
ก็อย่างนี้แหละ
เหรอ
อ่า
มันมีสีเขียวอีกไม่ใช่เหรอหรือหายาก
มีมันก็มีสีเขียวสีดำมันก็อยู่แล้ว
อืมแล้วแต่ในโซน
แล้วแต่ อ่า
แต่อันนี้มันก็
แต่อันนี้มันก็มีมีขาวมีดำมีแดงนะ
อืม อืมมีขาวมีดำมีแดง มีขาวมีดำมีแดงเขียวก็มีอยู่นะนี่นี่นี่ ที่เขียวมีอยู่นะครับ นะ เราจะได้แล้วลองดูสักครู่ สุทนใจดีมากเลี้ยงน้ำแข็งเลย <laughs> มันตอดผมนี่แหละหมดไปเยอะแล้ว <laughs> อ่ะเสียมาแล้วครับ โอ้พุงจวกเลยนะ
ห้าคน พอแล้วเหลือ พอไหมเออพอแล้ว
น้ำแรงอยู่เดี๋ยวคอยดูสักพักนะครับว่า
อันนี้นะเอานะ
จะร่วงหรือเปล่านะครับ
ไม่ไป
โอ้
แก้ร้อนแก้ร้อน มีก็มี
ถึงน้ำ อันนี้น่าจะเป็นน้ำบ่อจริงแล้วครับ ก็ไม่ร่วงครับ ออกแรงเต็มท่อครับ ถามอันนี้จบที่กี่วานะลุง
สิบวา
สิบวาพอดี สิบวานะครับท่านผู้ชมสนใจก็ ทักมาหาลุงได้หรือโทรขอเบอร์โทรหน่อยลุง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
ห้าเก้าสามสี่
ห้าเก้าสามสี่ครับ
พัดบึงบ้าน
ชื่อลุงพัดบึงบ้านครับมีราคายังไงลุงเริ่มเริ่มต้น
เริ่มต้นถ้าหน้าสี่ก็หวาละเจ็ดร้อย
หน้าสามไม่มี
หน้าสามไม่มี
มีสตาร์ทหน้าสี่เลย
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้เสมอหย่อนเป็นหน้าสี่
หน้า อืมส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นหน้าไอ้ซัมเมอร์หมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไทยบึงบ้าน
อืมเขามีมีสองช่าง
ครับ
แต่ ทีมงานเดียวกัน
ทีมงานเดียวกัน
ครับ
อันนี้น้อง
อืมครับ หน้าสี่วาละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหน้าหกวาละหนึ่งพัน
หน้าหกวาละพัน
แต่ถ้าไม่ออกก็ รูละหนึ่งพันบาท
อืมถ้าไม่เจอน้ำในกรณีแบบนู้นเนาะ
ครับ
วาละหนึ่งพันบาทนะครับ
รูละ
ครับเอ้ยไม่ใช่วาละหนึ่งพัน <laughs> รูละหนึ่งพันบ่อละหนึ่งพันครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่เจอน้ำ
<laughs> ถ้าไม่เจอน้ำครับ แต่ว่าก็ต้องสำรวจดูดีๆเนาะแต่บอก บอกไม่มี <laughs> คือแต่ไปเดินเอาไม้อันนั้นดูก่อน
ก็ต้องดูก่อนแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละเพราะว่ามันก็
เอาไปเหล็กส่องดูก่อน อืม
มันมีสายอยู่สายน้ำอะแต่มันแรงไม่แรงเราไม่รู้
อืม อืมครับ
มันก็ต้องเจาะดูอย่างเงี้ย
ครับครับ แต่อย่างนี้ถือว่าโอเคน่าจะเพียงพอครับเพราะว่าเอาไว้หน้าแล้งไว้เผื่อไว้หยอดข้าวโพดครับ เวลาน้ำมันขาด เราจะเอาซัมเมอร์แผงโซลาร์เซลล์มาลงครับ